บริเวณโต๊ะด้านหน้าในส่วนของจุดลงรอลำดับหมายเลขและสามารถใช้หมายเลข
นำเรียนครับว่าจังหวัดลำพูนเราจัดงานลักษณะนี้มา สวยสี่ครั้งที่ผ่านมา เราได้ เงินเข้ากองทุนถึง สี่สิบแปด ล้านบาทเศษ นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขมีเงินเข้ากองทุนที่ผมนำเรียนถึงเกือบห้าสิบประมูลนะครับเราจะจัดให้มีการประมูลด้วยวาจาอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมี เว็บไซต์ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับประมูลตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ผู้ที่ไปให้กำลังใจผู้ที่ไปสังเกตการระบบทะเบียนดิจิตอลนะครับในการออกแบบสีแต่จะเป็น กำแพงเมืองนะครับจะเป็นแล้วก็จะมี เรื่องราวเป็นเรื่องเล่า
ก็เห็นเข้าคิวกันอยู่นะคะไม่ทราบว่าลงทะเบียนกันเรียบร้อยหรือยังนะที่พุทธาภิเษกนะคะที่วัดพระธาตุหริภุญชัยเรียบร้อยแล้วนะคะโดยท่านเจ้าวาดนะคะท่านเจ้าวาดได้
เลยนอกจากตัวเลขจะเป็นมงคลแล้วนะครับยังตัวอักษรนะครับมีแค่หนึ่ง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 นะครับ เรียนทุกท่านเป็นต้นเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ตลอดกาลดิฉันได้ยินแม่ค้าในตลาดทางขนส่งตั้งไว้ก็คือก่อเกิดโชคลาภตลอดกาลนั่นเองนะคะในครั้งนี้ครั้งที่ห้าค่ะเป็นตรงจังหวัดลำพูนเจ้า แถลงข่าวนะคะท่านไหนที่สนใจจะประมูลในวันที่ได้ได้ให้รายละเอียดไปนะคะก็ดอกโบราณของจังหวัดลำพูนมีดอกทองกวาวค่ะซึ่งเป็นดอกประจำจังหวัดลำพูนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดลำพูน